ไปติดตามเรื่องราวของการให้ข้อมูลข่าวสารการประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องของโทษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าโดยทางสสส.ได้สานพลังศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อเด็กและเยาวชนครับบอกว่าโตไปไม่สูบชวนเด็กใต้สร้างนวัตกรรมรู้ทันบุหรี่ไฟฟ้าภัยร้ายที่คุกคามเด็กเยาวชนผ่านบอร์ดเกมสร้างภูมิคุ้มกันเรียนรู้อันตรายบุหรี่ไฟฟ้าเทคนิคการปฏิเสธครับแถมช่วยดึงเด็กออกจากหน้าจอพร้อมขยายเครือข่ายโรงเรียนนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้า 20 โรงเรียนใน 10 จังหวัดไปติดตามครับ เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม 2567 ที่โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาก็มีการจัดเวทีโตไปไม่สูบเป็นเวทีโชว์แชร์เด็กใต้สร้างสื่อนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อสร้างความตระหนักรู้อันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้าครับโดยมีนายวรพันธ์สุวรรณยุหะปลัดจังหวัดสงขลาให้เกียรติเป็นประธานพร้อมด้วย นางสาวรุ่งอรุณ ลิ้มหะพันธ์นะครับผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลักสำนักงานกองทุนสนับสนุนสร้างเสริมสุขภาพสสส.นายอภัยไพมณีผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์คณาจารย์และนักเรียนจากเครือข่ายสถานศึกษาเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก นางสาวรุ่งอรุณผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลักสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสส.กล่าวว่า ทางสสส.ร่วมกับศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อเด็กและเยาวชนและเครือข่ายโรงเรียนนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้า 20 โรงใน 10 จังหวัดภาคใต้จัดเวทีโตไปไม่สูบเป็นเวทีโชว์แชร์เด็กใต้สร้างสื่อนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อสร้างความตระหนักรู้อันตรายจากบุหรี่ไฟฟ้า สร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับเด็กและเยาวชนไม่ตกเป็นเหยื่อนักสูบหน้าใหม่ เนื่องจากบุหรี่ไฟฟ้าครับเป็นมหันตภัยร้ายต่อเด็กและเยาวชน จากผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติพบว่า ภาคใต้มีอัตราการสูบบุหรี่สูงที่สุดทุกรอบการสำรวจ โดยปี 2564 อยู่ที่ 22.4% สูงกว่าอัตราสูบทั้งประเทศ 17.4% นายชัยวุฒิบุญแหล่ผู้จัดการโครงการป้องกันเด็กไทยไม่ตกเป็นเหยื่อบุหรี่ไฟฟ้า Protect New Gen กล่าวว่าที่ผ่านมาได้จัดคาราวานบ่มเพาะคนรุ่นใหม่เพื่อปลุกไอเดียไม่ตกเป็นเหยื่อบุหรี่ไฟฟ้าใน 23 พื้นที่โดยมีกลุ่มเด็กและเยาวชนเข้าร่วม 2,343 คน และได้ร่วมสนับสนุนโรงเรียนเครือข่ายโรงเรียนนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยง บุหรี่ไฟฟ้า 20 โรง ได้จัดให้มีการนำเสนอผลงานและถอดบทเรียนนะครับเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน เมื่อวันที่ 19 ถึง 20 ธันวาคม 2567 ที่โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยจัดนะครับอย่างแรกคือ 1 เลยครับเป็นเวทีโชว์เคสนำเสนอผลงานเด่นสื่อสารลดปัจจัยเสี่ยงทางสุขภาพ จัดที่ 2 ครับคือเป็นการจัด Walk Rally ผ่านการจัดนิทรรศการจัดที่ 3 เป็น World Cafe แลกเปลี่ยนความคิดเห็นและต่อยอดความรู้นวัตกรรมลดบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อค้นหา Best Practice และสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังลดปัจจัยเสี่ยง นายฮาริสมาศชายผู้อำนวยการศูนย์สร้างสรรค์สื่อเพื่อเด็กและเยาวชนและครอบครัวกล่าวว่า โตไปไม่สูบเป็นแคมเปญที่เครือข่ายโรงเรียนนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงก็คือบุหรี่ไฟฟ้าได้ช่วยกันออกแบบกระบวนการสร้างกิจกรรมรณรงค์ลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษาโดยมีบอร์ดเกมโตไปไม่สูบพัฒนาโดยกลุ่มไอเกลอนิสิตมหาวิทยาลัยทักษิณนำมาใช้รณรงค์เพื่อปกป้องเด็กไทยจากภัยอันตรายบุหรี่ไฟฟ้าตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายเยาวชนให้เกิดความร่วมมือรวมกลุ่มกันในการเล่นอิสระและมีพื้นที่ในการพูดคุยนะครับสะท้อนปัญหาและหาทางออกจากภัยบุหรี่ไฟฟ้า ก็ได้นำไปใช้กับกลุ่มเยาวชนกว่า 2,000 คนพบว่าบอร์ดเกมเนี่ยนะครับช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้รู้เท่าทันภัยบุหรี่ไฟฟ้าช่วยฝึกเข้าสังคมสื่อสารกับผู้อื่นซึ่งก็ถือเป็นทักษะนะครับที่สำคัญต่อเยาวชนในการฝึกการปฏิเสธไม่เอาบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า และส่งเสริมการกำหนดเป้าหมายและแรงจูงใจฝึกการควบคุมอารมณ์และความเครียดเมื่อถูกกดดันจากตัวเกมหรือผู้เล่นคนอื่นและก็มีส่วนในการช่วยดึงให้เยาวชนลดการติดจอคอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์หันมามีปฏิสัมพันธ์ร่วมกับผู้อื่นมากขึ้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรไทยสิริสาธิตกิจมหาวิทยาลัยทักษิณครับกล่าวว่า เวทีโชว์แชร์เด็กใต้สร้างสื่อนวัตกรรม ลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้ามีความน่าสนใจในหลายมิติโดยเฉพาะแกนนำเยาวชนนอกจากจะมีภูมิคุ้มกันที่ดีลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้ามีความน่าสนใจในหลายมิติโดยเฉพาะแกนนำเยาวชน นอกจากนี้นะครับก็ยังมีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วยังสามารถสร้างภาวะผู้นำทางความคิดให้เกิดการต่อยอดและขยายผลกับกลุ่มเพื่อนได้อย่างน่าสนใจ อีกทั้งนะครับเป็นการรวมถึงกลุ่มพี่เลี้ยงนะครับครูที่สร้างระบบในการร่วมกันจัดการจัดความรู้ร่วมสร้างนวัตกรรมต้นแบบ ลดปัจจัยนะครับที่เป็นปัจจัยเสี่ยงของบุหรี่ไฟฟ้าและขยายผลไปยังห้องเรียนได้อย่างน่าสนใจเช่นกันรวมถึงกลไกของโรงเรียนที่จะนำไปสู่นโยบายทำให้การทำงานในทุกระดับของเครือข่ายโรงเรียนนวัตกรรมลดปัจจัยเสี่ยงบุหรี่ไฟฟ้าทั้ง 20 โรงเรียนที่กระจายถึงเด็กมากกว่า 15,000 คนกันเลยทีเดียวครับเอาละครับไปฟังเสียงของนางสาวรุ่งอรุณผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงหลักสสส.และ นายอภัย ภัยมณีครับผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์
ค่ะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราอาจจะไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนณปีนี้ว่ามีการสูบเท่าไหร่ แต่ที่แน่ๆสังเกตเห็นได้เลยค่ะว่าการตลาดของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยพุ่งไปที่เด็กเยาวชน โดยเฉพาะเด็กที่อายุน้อยเพราะเนื่องจากว่าออกเป็นลักษณะ ทอยพอตซึ่งใช้ตัวการ์ตูนเข้ามาสร้างสีสันเพื่อดึงดูดเด็กเยาวชนโดยตรง ข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขที่ทำร่วมกับองค์การอนามัยโลกเนี่ยพบว่าเด็กเยาวชนเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าอายุ 13-15 ปี สูบบุหรี่ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น 5.3 เท่าภายในระยะเวลา 7 ปี อันนี้มันเป็นการแบบก้าวกระโดดมาก แต่ที่สำคัญค่ะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยส่งผลต่อการเปิดประตูไปสู่อบายมุขอื่นๆด้วยมีงานวิจัยยืนยันรองรับ ฉะนั้นเนี่ยจะเป็นอย่างยิ่งค่ะที่สสส.ต้องหนุนภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นครูผู้ปกครอง หรือว่าทางชุมชนเนี่ยช่วยกันดูแลเด็กเยาวชนค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาถลำแล้วก็เข้าไปสู่ประตูอบายมุขค่ะคือสสส.ไม่สามารถที่จะไปสื่อสารให้เข้าถึงเด็กเยาวชนได้ค่ะ เราก็เลยพยายามที่จะหาเด็กเยาวชนให้มาเข้าใจเนื้อหาของเราก่อน แล้วพูดสื่อสารออกไปค่ะ เพราะว่าเยาวชนเดี๋ยวนี้ห้ามสั่งไม่ได้ แต่ต้องทำยังไงให้เพื่อนเขาพูดเชิงบวก แล้วเขาเชื่อเขาฟังมีเหตุผลซึ่งกันและกันเนี่ยสามารถที่จะให้เขามีสิทธิในการตัดสินใจได้ แต่ต้องอยู่บนข้อมูลที่ถูกต้อง อันนี้ค่ะคือสิ่งที่เราพยายามทำค่ะ
สถานการณ์บุหรี่ไฟฟ้าของโรงเรียนเราเนี่ยเด็กส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กม.2 ม.3 ซึ่งก็มีความอยากรู้อยากลองนะเป็นปกติธรรมดานะครับทางโรงเรียนก็เห็นความสำคัญตรงนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่า มีสถานการณ์นะครับมีผู้นำเข้ามาเสพในโรงเรียนแล้วเนี่ยนะครับ เด็กหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าบุหรี่ปกติเนี่ยอาจจะอันตรายกว่าบุหรี่ไฟฟ้าแต่จริงๆแล้วนะครับเด็กส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอันตรายกว่าบุหรี่ปกตินะครับเพราะฉะนั้นนี่โรงเรียนของเรานะครับก็จะมีการป้องกัน มีความป้องกันมีการป้องกันที่ทุกวิถีทางนะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราก็ได้อบรมนักเรียนนะครับแต่ละระดับหมายถึงว่าทุกระดับเลยนะครับคนละ1วันนะครับโดยมีเจ้าหน้าที่นะครับสาธารณสุขโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับซึ่งมาให้ เห็นถึงความสำคัญของการที่นักเรียนเนี่ยอย่าไปแตะกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับตรงนี้ส่วนนักเรียนที่กลุ่มเสี่ยงนะครับเราก็จะมีงานแนะแนวนะครับคอยคือเราจะส่งต่อไปงานแนะแนวนะครับงานแนะแนวก็จะมีกิจกรรมลักษณะของกิจกรรม YC ซึ่งก็จะเข้าถึงผู้ปกครองนะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะ ประชาสัมพันธ์ถึงผู้ปกครองนะครับโดยปัจจุบันนี้นะครับโรงเรียนกับผู้ปกครองนี่เข้าถึงกันนะครับง่ายโดยทางไลน์บ้างทางเพจทาง เฟซโรงเรียนนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือครูที่ปรึกษานะครับเข้าถึงผู้ปกครองหลายท่านนะครับที่สืบที่รับรู้มาก็คือเขาไม่รู้ว่า กล่องเหมือนกับกล่องเล็กๆเท่ากับไฟแช็กเนี่ยมันอาจเขาถือว่าเป็นกล่องธรรมดาแต่เด็ก นะครับแต่เด็กเนี่ยเขาหลอกผู้ปกครองบางทีเนี่ยรูปแบบลักษณะเหมือนนาฬิกาแบบนี้นะครับผู้ปกครองไม่รู้นะ แล้วเราก็เลยต้องให้ความสำคัญตรงนี้นะครับให้กับผู้ปกครองนี่ได้รับทราบว่าเราต้องดูป้องกันและดูแลแล้วอะไรที่ลูกถือมานะครับ ก็จะให้ผู้ปกครองเนี่ยนะครับช่วยกันดูนะครับช่วยกันดูแลด้วยในตอนเย็นลูกกลับบ้านนี่ก็ต้องดูแลนะครับมันเป็นลักษณะอย่างนี้
เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นนะครับให้น้องๆนักเรียนเยาวชนจากโรงเรียนนะครับกว่า 20 โรงเรียนที่จะจัดกิจกรรมให้เกิดความแพร่หลายและเกิดการเป็นการสร้างเครือข่ายที่เกิดขึ้นนะครับให้น้องๆนักเรียนเยาวชนตระหนักรู้โทษภัยของบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าด้วยนะครับ